เห็นเขาแต่งงานน้องอยากแต่งงานบ้างไหมน้อง
วายอารมณ์โรแมนติก แต่งอยากแต่งแต่กลัวท้อง
โถน้องพี่ทำไม่เป็น
ไม่เป็นไรพี่ทำไม่ได้น้องทำให้พี่เองทำกับข้าวก็เก่งเอาไว้ให้พี่รับประทาน
ทำอะไร เก่ง ชวบชวบ
พอเขาแต่งงานเขาทำยังไงล่ะพี่คะ
พี่ก็อุ้มการดาแล้วก็ทำท่าปิดไฟ
พอปิดไฟแล้วทำยังไงอีกพี่คะ
พี่ถอดเสื้อผ้าการดาแล้วก็ทำท่าเปิดไฟ
พอเปิดไฟแล้วทำยังไงอีกพี่ขา
พี่ใส่สอคอการดาแล้วก็ทำท่า ปิดไฟ
พอปิดไฟแล้วทำยังไงอีกพี่ขา
พี่ยกขาการดาแล้วก็ทำท่าสว่างพอดี